กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ แอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหน สำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รวมหวยซองนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ซองเลขนายดำ งวดนี้ให้มานะครับ ซองเลขนายดำนะครับ ให้มานะครับ ข้อมูลบนนะครับ เน้นหลัก 2 นะครับ ชอบ 2 งวดนี้จัดเลยนะครับ 21 22 28 3 ตัว 2 ชุดนะครับ 921 528 921 528 ข้อมูลล่างนะครับ เน้นหลัก 0 นะครับ 02 04 09 02 04 09 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ซองเลขนายดำนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองหมูเซียนบนล่างชุดปราบเจ้ามือนะครับ หมูเซียนนะครับให้มานะครับ บนล่างนะครับให้หลัก 7 นะครับ ชอบ 7 งวดนี้จัดเลยนะครับ เด่น 7 วิ่ง 7 ชอบ 7 จัดนะครับ 71 72 74 75 76 70 71 72 74 75 76 70 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หมูเซียนบนล่างชุดปราบเจ้ามือ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองกระต่ายทอง กระต่ายทองงวดนี้นะครับให้มานะครับ ข้อมูลบนให้หลัก 9 นะครับ เน้นหลัก 9 จับคู่ 2 ตัวนะครับ 92 94 92 94 3 ตัว 1 ชุดนะครับ 394 394 ข้อมูลล่างนะครับให้หลัก 1 นะครับ ชอบ 1 งวดนี้จัดนะครับ 12 19 12 19 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองกระต่ายทองนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนนะครับ ข้อมูลบนนะครับ งวดนี้ให้หลัก 5 นะครับ ให้หลัก 5 นะครับ 05 65 05 65 3 ตัวนะครับ 265 265 ล่างนะครับให้หลัก 3 นะครับ 23 63 23 63 นะครับ ซุปเปอร์แมนนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ซุปเปอร์เฮงเฮง ซุปเปอร์เฮงเฮงนะครับ ข้อมูลบนให้หลัก 4 นะครับ 42 45 42 45 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 842 945 ล่างนะครับให้หลัก 3 นะครับ เด่น 3 นะครับ 35 37 35 37 นะครับซุปเปอร์เฮงเฮงนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองซับในซอง ซับในซองข้อมูลบนงวดนี้ให้หลัก 1 นะครับ ชอบ 1 จัดนะครับ 16 19 16 19 3 ตัวนะครับ 416 319 416 319 ล่างนะครับเน้นหลัก 9 นะครับ 93 96 93 96 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองซับในซองขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ โชคดีมีโชค รวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ